สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้นะครับโอ้เป็นวันหยุดนะครับสมาชิกครับโอ้สวัสดีตอนเย็นๆนะครับสมาชิกครับ วันนี้นะครับก็ มาลุ้นนะครับมาลุ้นสามนอนะครับ วันนี้นะครับ สามนอนะครับมีสามรอบนะครับสมาชิกครับรอบ พินะครับรอบอกเข้ารอบวีนะครับสมาชิก วันนี้นะครับถ้าสมาชิกเห็น ใบแนวทางเอสนะครับก็ ให้มองไปที่เด่นกะโลนะครับสมาชิกครับ เด่นกะโลนะครับแล้วก็ วินมอเตอร์เนี่ยนะครับก็ ให้มองไปที่รอบปกตินะครับสมาชิกครับรอบปกตินะครับ เอสบอกเลยว่ามันมีโอกาส กลับมาเดินสูงนะครับสมาชิกกลับมาเดินสูงนะครับ ก็ ไม่ต้องไปหวังสามตัวนะครับสมาชิกให้ดัดสองตัวก็ ถ้ามานะครับก็รับทรัพย์อยู่นะครับผมสมาชิกครับ ก็ถ้าใครมีทุนนะครับก็ใส่สามตัวไปบ้างก็ได้นะครับสักเล็กน้อยๆนะครับ เพราะว่าเลขมันเดินดีนะครับสมาชิก ก็เมื่อวานนะครับก็ไปแตกบนล่างครับวินวอเตอร์ของ นอร์วีนะครับสมาชิกครับไปแตกบนล่างนะครับนอร์วีนะครับวินวอเตอร์นะครับแล้วก็ตัวโล่งมานะครับเมื่อวานนะครับ แล้วก็จานด่วนนะครับสมาชิกจานด่วนสามโนเนี่ยนะครับ มาตั้งแต่รอบพลิกเลยครับเมื่อวาน เอดก็ลุ้นๆให้ไปปลุกนะครับ แต่ก็พลาดนะครับก็ไม่มาปลุกนะครับจานด่วนนะครับ ก็อย่างที่เอดบอกทุกคลิปนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเยอะนี่นะครับ เราก็จะ รู้สึกว่ามันเสี่ยงนะครับสมาธิมันเสี่ยงนะครับ ถ้าเลขไม่มานะครับ เราก็ต้องไปน้อยๆนะครับสมาชิกครับอย่างเอสนะครับเอสก็เริ่มต้นน้อยๆนะครับ เริ่มต้นน้อยๆแล้วก็ ปรับขึ้นนิดๆนะครับปรับขึ้นปรับขึ้นนะครับค่อยๆปรับขึ้นนะครับเราก็จะไม่ขาดทุนนะครับสมาชิกครับเราก็จะได้ มีทุนกลับมานะครับสมาชิกครับมีทุนกลับมานะครับ โอ้ ถ้าใครชมคลิปนี้จบนะครับก็ถือว่า ได้มาดู ตัวเลขพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้มีเวลาเยอะเลยนะครับสมาชิกครับเอก็เลยทำคลิปหลายๆคลิปนะครับตามที่ สมาชิกรับชมกันนะครับก็ วันนี้นะครับก็ ขอให้สมาชิกโชคดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบนะครับ อยากเห็นจานด่วนนะครับ ก็ฝากกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์นะครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้ให้แอดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าแอดมีเวลานะครับ เดี๋ยวจานด่วนนะครับแอดก็จะมาลงให้นะครับ แอดก็จะมาอัดคลิปลงให้สมาชิกได้ชมนะครับ สมาชิกครับ ก็วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าจานด่วนนะครับมีลุ้นมากสมาชิกครับ จานด่วนมีลุ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มาพิจารณาก่อนนะครับ สมาชิก มีโอกาสไปรอบปกติมากมากเลยนะครับ สมาชิก ก็ วันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แอดก็ขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบพระคุณมากครับ